ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยแพทย์สารวัตร อำเภอชุมพลบุรีของเราทุกท่านนะครับ เมื่อวันที่สามช่วงบ่ายหลังจากที่ประชุมหัวหน้าส่วน ผ่านไปนะครับ ทาง กำนัน นะครับ ก็ได้มีการประชุมปรึกษาหารือนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการจัดงานวันที่ สิบ สิงหาคม ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นวัน กำนันผู้ใหญ่บ้าน มติก็ออกมานะครับ เสียง จาก ท่านกำนันนะครับ ท่านก็เห็นพร้อมกันเป็นเอกฉันท์นะครับ เกี่ยวกับการจัดงานปีนี้ก็ทำให้เหมือนปีอย่างปีที่แล้วนะครับ ก็ต้อง ชี้แจงให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจหมู่บ้านเราชุมชนของเรา ตอนนี้ก็ยังไม่ไม่สู้จะดีเท่าไหร่ ก็เลยทางพี่กำนันท่านก็เห็น พ้องกันว่าเราจัดงานแบบเรียบง่ายไปก่อน ก็มติที่ประชุมก็เห็นด้วยนะครับ ดังนั้น ทาง ผมเองนะครับก็ มาพูดมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง ได้รับทราบนะครับ เกี่ยวกับการจัดงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านในวันที่สิบปีนี้ก็เอารูปแบบเดิมเหมือนปีที่แล้วนะครับ มีการ หลังจากที่ กิจกรรมอ่านสารอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีการทำบุญตักบาตร ปีที่แล้วมีพระเก้ารูป ปีนี้ก็เช่นเคยนะครับ นิมนต์พระเก้ารูปนะครับ แล้วก็ถวายปิ่นโต ถวายปัจจัย ไหว้พระรับศีล นะครับ แล้วก็ รับประทานอาหารร่วมกันนะครับ และการรับประทานอาหารก็แบบเดิมนะครับ บุฟเฟ่ต์ปีนี้ก็มีกับข้าวสามอย่าง มีกับข้าวสามอย่าง นะครับ มีน้ำมีอะไรนะครับ ส่วนเครื่องดื่มอะไรต่างๆ ก็นอกเหนือจากน้ำก็ต้อง พี่น้องก็ต้องช่วยเหลือกันเองนะครับ เพราะ ปีนี้ก็ เก็บเงินจากพวกเรานี่แหละนะครับ ไปร่วมกันทำบุญในวันสำคัญของพวกเรา นั่นก็คือวัน สิบ สิงหาเนี่ยคนละหนึ่งร้อยบาท นะครับ ปีที่แล้วก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ เงินหนึ่งร้อยบาทนี่ก็มีการ ทำกับข้าวก็ประมาณสักสองหมื่นประมาณนั้นนะครับ สองหมื่นบาท แล้วก็ ใส่ ใส่ซองนะครับ ถวายนะครับ ปัจจัยแล้วก็ น้ำอะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องต้องใช้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะต้องชี้แจงให้ทุกท่านได้ได้เข้าใจนะครับในการจัดงานที่สำคัญ คือให้พวกเราทุกคนเนี่ยไป ในวันงานให้จนได้นะครับ ต้องไปทุกคน นะครับเพราะถือเป็นเรื่องสำคัญและให้อยู่ จนกว่ากิจกรรมของเราจะจบสิ้น นะครับส่วน หลังจากนั้นค่อยว่ากันนะครับท่านจะไปไหนมาไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ก็ฝากฝากไว้กับพวกเรานะครับส่วนการเก็บเงินก็คนละหนึ่งร้อยบาท วันนี้วันประชุมนี้พรุ่งนี้เนี่ย นะครับก็ให้พี่น้อง แต่ละตำบลนะครับรีบเก็บเงิน นะครับคนละหนึ่งร้อยบาทในงานของ อ่า วันกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับวันที่สิบเพื่อที่จะนำเงินไปใช้จ่ายในส่วน ค่าอาหารค่าอะไรต่างๆนี่ก็คงไม่เหลือบาทก็แรงของของพวกเรานะครับ ทุกคนนั่นแหละนะครับระดับ เป็นผู้นำนะครับพวกเราก็ต้อง ทำตัวในวันสำคัญของพวกเราให้ให้ดี ที่สุด นะครับส่วน รวมๆแล้วก็พรุ่งนี้มันจะมี เงินของ เพื่อนร่วมงานของเราที่ได้เสียชีวิตไป สองเดือนซ้อนนะครับเดือนที่แล้วก็จ่ายไปแล้วนะครับเดือนนี้ก็ให้พี่น้องผู้ใหญ่ผู้ช่วยทุกท่านเนี่ยนะครับต้องช่วยกันทุกทุกตำบล นะครับต้องช่วยกัน นะครับเพื่อเป็น แนวทางเดียวกันเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับ พวกเราที่ทำงานร่วมกันนะครับเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นพี่เป็นน้องนะครับไม่ว่าจะท่านจะเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ใหญ่เป็นสารวัตรเป็นแพทย์ นะครับของอำเภอเรานี่เราก็ต้องช่วยกันนะครับคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับรวมแล้วเดือนนี้เก็บเงิน ค่าศพช่วยเหลือศพเนี่ยหนึ่งร้อยบาทแล้วก็เงิน วันที่สิบสิงหาเนี่ยจากงานที่สิบสิงหาเนี่ยอีกหนึ่งร้อยบาท นะครับ เป็นสองร้อยบาทนะครับส่วนเงินยี่สิบบาทเข้าชมรมก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเป็นสองร้อย ยี่สิบบาทนะครับส่วนพี่น้องตำบลชุมพลบุรีของเราก็ ท่านผู้ช่วย แพทย์สารวัตรก็สองร้อยยี่สิบบาทนะครับส่วนท่านผู้ใหญ่นะครับเนื่องจากมีผู้ใหญ่หมดวาระหมดเกษียณไปนะครับก็เราก็มีมติเป็นแนวทางเดียวกันนะครับให้ช่วยเหลือคนละห้าร้อยบาทแสดงว่าผู้ใหญ่ของตำบลชลบุรีทุกท่านนะครับต้อง นำเงินไปจ่ายคนละเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับก็ พวกเราก็จะช่วยกัน นะครับก็หวังว่าพี่น้อง คงจะเข้าใจนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับให้ท่าน ไปร่วมงานให้จนได้นะครับเพราะอาจจะมีการเซ็นชื่อมีอะไรนะครับเพราะเป็นวันสำคัญจริงๆนะครับวันที่สิบนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านได้ช่วยๆกันนะครับก็ขอหวังว่าพวกเรา ทุกคนนะครับคงจะเข้าใจในการจัดงานเราไม่ต้องไปเอาอำเภออื่นตำบลอื่นเขามาเปรียบเทียบกับพวกเรานะครับให้เขา สนุกขึ้นเครงไป ก็เขาก็ต้องใช้เงินกันทั้งนั้นแหละนะครับ ใช้เงินก็เงินตัวเองนะครับดังนั้นพวกเราไม่มีเงินไม่มีอะไรก็ เศรษฐกิจในครอบครัวแต่ละท่านก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับก็เอาตามนี้นะครับตามมติของพี่กำนันกันแล้วกันนะครับท่านได้ประชุมกันซึ่งก็มีท่านปโสเป็น ประธานนั่งนั่งฟังในที่ประชุมนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วพรุ่งนี้ เดี๋ยวเข้าประชุมนะครับวันที่สี่เจอกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ